สวัสดีครับ คลิปนี้นะฮะจะมานำเสนอครับผม Sound Card นะครับผมเดี๋ยวลองดูตรงนี้ก่อนนะครับสำหรับคนที่มีคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะแบบนี้นะครับผมก็จะมีรูเสียบหูฟังเป็นสีเขียวนะสีแดงก็จะเป็นเสียบไมค์ครับผม บางคนนะครับไม่อยากซื้อหูฟังใหญ่ๆแบบนี้นะครับอยากจะใช้ Small Talk นะแบบนี้ Small Talk ที่มี 3 ขีดแบบนี้นะครับผมแต่มันไม่มีช่องเสียบนะเพราะว่ามันมีไมค์ในตัวนะครับผม ทำยังไงนะ นี่ครับผมมี Sound Card มานำเสนอครับผม นี่เลย Sound Card orico นะตัวนี้ใช้ดีมากนะผมซื้อมาลองใช้อยู่แล้วนะก็ง่ายๆครับผม ช่องแรกนะครับช่องแรกมันจะมีสัญลักษณ์ไมค์กับหูฟังนะครับคุณก็เสียบตรงนี้ได้เลยนะแล้วก็เอาตรงนี้ไปเสียบคอมพิวเตอร์นะครับผมมันก็จะขึ้นเป็นUSB นะ Sound Card ก็ใช้ตัวเนี้ย พูดไมค์ตรงนี้ได้เลยนะครับผมสะดวกมากนะครับหรือถ้าคุณมี ไมค์แยกนะครับซื้อไมค์แยกต้องการคุณภาพเสียงดีๆมาต้องการอัดเสียงนะครับคุณก็เอาไมค์เฉยๆมาเสียบตรงนี้ก็ได้นะครับใช้อันนี้ แบบนี้ก็ใช้งานปกติได้ครับผมและตัวนี้ก็ยังสามารถปรับลดเสียงตรงนี้ได้นะ สามารถปิดเปิดเสียงนะครับผมกดปิดเสียงตรงนี้ได้นะ USB นะครับผม อันนี้คือเสียบปกตินะคุณจะเสียบกับคอมก็ได้นะ หรือถ้าคุณจะเสียบแยกเนี่ยมันก็จะคุณก็จะสามารถเลือกได้นะว่าจะใช้ ฟังจากไหนนะครับผมจากหูฟังหรือจากลำโพงนะครับ ที่ผมชอบก็คือรูแบบนี้ตัวนี้สามารถต่อกับUSB เข้ากับโทรศัพท์มือถือได้นะครับผม นี่นะครับผมถ้าใครอยากต่อกับโทรศัพท์มือถือนะสมมติมือถือผมเนี่ยรุ่นใหม่นะจะเป็น Type C อย่างเดียวนะครับเราก็เอา เจ้าตัวนี้มาเสียบนะครับ เสียบเข้าไปฟึบนะแล้วผมชอบไม้แยกนะครับอยากร้องคาราโอเกะนะผมก็ไปซื้อไม้แยกแบบนี้มา แล้วก็เอามาเสียบ เอาดึงนี้ออกก่อนเอามาเสียบแบบนี้นะครับ ก็ได้นะครับผม หรือที่จริงจะเสียบรูแรกก็ได้นะครับ เสียบได้เหมือนกันนะผมลองดูแล้วเสียงออกเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เสียบกับโทรศัพท์มือถือได้เลยครับผม และอยากฟังด้วยนะอยากฟังเสียงแล้วก็เสียบตรงนี้เข้าไปด้วยนะครับ ง่ายไหมสะดวกดี ราคาไม่แพงนะประมาณ200กว่าบาทนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้นะใครชอบก็ลองกดเข้าไปดูนะครับผมสะดวกสบายมากนะสำหรับคนที่ชอบอัดเสียงพากย์เสียงหรือ คนที่อยากได้ ไม่อยากซื้อหูฟังใหม่นะครับอยากใช้ Small Talk ที่มีเยอะแยะเต็มบ้านนะครับเอามาเสียบ เข้ากับรูแรกนะครับก็สามารถใช้ไมค์นะครับใช้เล่นเกมอะไรได้เลยครับผม โอเคครับผมชอบหรือใครซื้อมาแล้วก็ ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ สะดวกดีสะดวกดีชอบชอบ